สำหรับการเส้นทางสู่ตุลาการนะครับ ก็ทำให้เรามองเห็นตัวเองเกี่ยวกับว่าเราเนี่ย ใช่จริง ๆ หรือเปล่า เพราะความรู้เนี่ยเขาจะมีการทดสอบความรู้ปฏิภาณไหวพริบของเรานิดหน่อยก็ทดสอบว่าเราเนี่ยเหมาะกับเส้นทางตุลาการหรือเปล่า หรือว่าบางทีเราอาจจะต้องไปเป็นอัยการไหมหรือว่าบางทีเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราอาจจะค้นพบตัวเองอีกทีก็ได้นะครับ
การบรรยายตอนบ่ายวันนี้นะคะ สิ่งที่หนูประทับใจก็คือ ท่านเนี่ยได้ พูดถึงฎีกาต่างๆ ที่ทำให้มันใกล้เคียงกับชีวิตประจำวันของเราทำให้เราเนี่ยไม่เบื่อหรือไม่ง่วงทำให้พวกเราเหมือนสนุกในการที่จะรู้สึกว่ากฎหมายเป็นสิ่งที่ ไม่ยากเป็นสิ่งที่เราสามารถพบเห็นได้ในปัจจุบันไม่ได้ไกลตัวเรามากเกินจนเกินไป
ก็เมื่อก่อนก็มองกฎหมายว่าเป็นเรื่องที่น่าเบื่อไม่ค่อยได้ใช้ในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่แต่พอได้ฟังการบรรยายแล้วกฎหมายก็จะสอดแทรกอยู่ในชีวิตประจำวันครับ
วันที่ 4 วันนี้จะมีการสอบวัดความรู้ด้วยในภาคบ่าย แต่เยาวชนคนเก่งของเราก็ไม่มีหวั่นไหว ทุกคนล้วนแต่พกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋าทั้งสิ้น แต่ก่อนที่จะวัดความรู้กัน เด็กๆ ต้องตักตวงความรู้ในโค้งสุดท้ายซะก่อน โดยภาคเช้านั้นเป็นการบรรยายเรื่อง การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ด้วยการระงับข้อพิพาททางเลือก
เทคนิคการไกล่เกลี่ยที่ดีเนี่ยก็คือทุกวันนี้พอเรามีปัญหาแล้วเนี่ยเรามักไม่ค่อยได้พูดคุยกัน มักไม่ค่อยได้เอาใจเขามาใส่ใจเรา คิดอยู่อย่างเดียวว่าฉันต้องการสิ่งนี้ฉันต้องการสิ่งนั้น โดยไม่ได้ฟังว่าเพื่อนต้องการอะไรนะดังนั้นในเทคนิคที่ดีก็คือการเอาใจเขามาใส่ใจเรา ซึ่งเป็นภาษิตง่ายๆนะว่าถ้าเป็นเราเราจะคิดอย่างเขาไหมและถ้าเป็นเขาเขาคิดอย่างเราไหมถ้าทุกคนต่างคิดซึ่งกันและกัน คำนึงถึงจิตใจของกันและกันเนี่ยก็จะสามารถปรับความเข้าใจกันได้
ได้ประสบการณ์ในการไกล่เกลี่ยค่ะ คือว่า เมื่อกี้นี้นะคะ หนูก็ได้ลองใช้ ความคิดในตัวเองแล้วก็เพื่อนในกลุ่มอะค่ะที่ว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยคือเรามีปัญหากันเองเนี้ยค่ะ เราก็ไม่ต้องไป ฟ้องอาจารย์เองหรือว่าอะไรอย่างนี้เราสามารถที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเองได้อะค่ะ
หนึ่งเราก็แบบได้รู้ว่าแบบว่าในสังคมอ่ะทุกสังคมก็ต้องมีข้อพิพาทข้อขัดแย้งการทำให้เราอ่ะเข้าใจว่าสังคมเป็นแบบนี้เราก็แบบสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะอย่างที่สองนะคะคือว่าเมื่อแบบ สองคนมีข้อพิพาทระหว่างกันเราก็เหมือนว่าทำตัวเป็นสื่อกลางในการเข้าใจเขาทั้งสองคนแล้วก็ทำให้เขาทั้งสองคนอ่ะแบบเข้าใจกันแล้วก็อยู่ร่วมกันได้ตกลงกันได้ค่ะ
วิชาสุดท้ายที่เหล่าต้นกล้าจะได้รับการติวเข้มในค่ายเยาวชนแห่งนี้ก็คือ ประวัติศาสตร์ศาลยุติธรรมไทย ซึ่งถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานที่นักเรียนกฎหมายต้องรู้
การเปลี่ยนแปลงของศาลในประเทศไทยที่ทำให้เราเห็นเด่นชัดก็คือทำให้เห็นวิวัฒนาการในการทำหน้าที่ของผู้พิพากษาจากการที่ ปฏิบัติหน้าที่ที่หลากหลายไม่เป็นหนึ่งเดียว มาสู่การปฏิบัติหน้าที่ที่เป็นหนึ่งเดียวอยู่ในองค์กรเดียวคือองค์กรของศาลยุติธรรมสิ่งที่ทำให้นักเรียนได้รู้จากการศึกษาประวัติศาสตร์ก็คือ 1. ทำให้รับรู้ว่า เอกราชทางการศาลกว่าที่เราจะได้มาเนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก และก็สอง สิ่งยากนั้นมาจากบรรพตุลาการได้สะสมความดี จากการปฏิบัติหน้าที่โดยปราศจากอคติ สองสิ่งนี้ครับที่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่นักเรียนได้เรียนรู้
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาสำคัญแล้ว นั่นก็คือการทดสอบวัดความรู้ ซึ่งจะเป็นการวัดว่าตลอดเวลา 4 วันที่ผ่านมานั้น เด็กๆ เก็บเกี่ยวความรู้ไปได้มากน้อยแค่ไหน บรรยากาศสนุกสนานที่ผ่านมาจางหายไป มีเพียงความเคร่งเครียดที่คืบคลานเข้ามาแทนที่ในห้องสอบแห่งนี้ และคนเก่งที่สามารถทำคะแนนได้สูงสุดนั้นมีถึง 3 คนเลยทีเดียว ได้แก่น้องเดช เดชดนัยสุภศิลปะเลิศ น้องตวง นันทนัทสิริวัฒโก น้องไข่มุก ลักษมนทองตรา และน้องกรีกเลิกดีโต๊ะหะ
ดีใจมากๆค่ะ เพราะว่าแบบว่าไม่คิดว่าตัวเองจะได้เพราะแบบว่าตอนที่อยู่ในห้องก็มีคนเก่งเยอะมาก มีคนเก่งหลายคนมากๆ แต่ว่าหนูก็ได้ดีใจมากค่ะ
ก็จริงๆก็รู้สึกอึ้งเหมือนกันค่ะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมตัวมาดี แต่ว่าพอได้ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าก็อยากเอาไปฝากให้คุณพ่อคุณแม่ดีใจค่ะ
สำหรับน้องๆ คนอื่นๆ ที่ไม่ได้รางวัลก็ไม่ต้องเสียใจ เพราะสิ่งมีค่ายิ่งไปกว่ารางวัล ซึ่งทุกคนได้รับกันทั่วหน้าก็คือความรู้ด้านกฎหมาย ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญบนถนนสายตุลาการ โดยเวทีแรกที่ทุกคนต้องนำความรู้ที่ได้มาใช้ประโยชน์ นั่นก็คือการแบ่งกลุ่มจัดเสวนาในวันสุดท้ายของค่ายนั่นเอง
ต้นโพของพวกเราก็จะเสวนาในเรื่องของเยาวชน กับการมีส่วนร่วมในการพัฒนากระบวนการยุติธรรมในรูปแบบของการประกวดนางงาม รับรองตื่นเต้นสนุกแน่นอนครับ ต้นโพเฮ้
ยินดีต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งาน Thailand Got Beauty
เพราะความสวยหาไม่ได้ค่ะ
คำถามถามว่า
ฟังดีนะคะ
ครับผม
คุณคิดยังไงกับบทบาทของเด็กและเยาวชนกับการมีส่วนร่วมในการพัฒนาในกระบวนการยุติธรรมยังไงคะ
ครับ
ดิฉันคิดว่าเด็กและเยาวชนสมควรที่จะได้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
การที่เด็กเนี่ยจะมีบทบาทนะคะ ต้องเริ่มออกมาจากภายในค่ะ
ปัญหาส่วนใหญ่นี้นะคะมาจากการที่คนไทยนะคะและประชาชนสมัยนี้นะคะไม่ค่อยมีคุณธรรมภายในจิตใจค่ะ
ผู้ชนะได้แก่ PK
กลุ่มต้นโมกคอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้ก็คือ รายการทีวีเกี่ยวกับกฎหมายเพื่อประชาชน จะสนุกสนานและน่าชมขนาดไหนนะครับ ติดตามชมได้เลยครับ พวกเรากลุ่มต้นโมก สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาพูดเกี่ยวกับกฎหมายต่างๆนะครับโดยเรานะครับได้เชิญแขกรับเชิญผู้มีเกียรติ มาจากหลายสถาบันท่านประธานครับ ผมขอถามเกี่ยวกับ ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรครับ
จัดขึ้นตามรัฐธรรมนูญปี 40 ค่ะ เพื่อพิจารณาคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่ทุจริตต่อหน้าที่นะคะ และเพื่อความรวดเร็วในการพิจารณาคดีที่สำคัญในศาลนี้ เราจะใช้ระบบไต่สวนค่ะ
ทั่วโลกของเราเนี่ยจะมีการแบ่งระบบศาลเป็น2ระบบก็คือระบบศาลเดี่ยวกับระบบศาลคู่โดยที่ระบบศาลเดี่ยวเนี่ยไม่มีการแยกศาลปกครองออกจากศาลยุติธรรมนะคะ
อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กค่ะ ก็จะเป็นสิทธิพื้นฐานนะคะที่กำหนดเอาไว้ 4 ประการค่ะ
ข้อพิพาททางเลือกนะครับ คือการข้อระงับข้อพิพาทต่างๆที่เป็นทางเลือกหนึ่งเพื่อสะดวกและก็ประหยัด
สำหรับกลุ่มต้นแก้วของพวกเรานะครับได้หัวข้อที่เกี่ยวกับกิจกรรมของเยาวชนกับการมีส่วนร่วมกับกระบวนการยุติธรรมนะครับซึ่งจะเป็นคอนเซปต์ในการโต้วาทีนะครับสนุกแน่นอนครับวันพรุ่งนี้ได้ความรู้มากมายนะครับยังไงก็ต้องฝากทุกคนติดตามชมด้วยครับต้นแก้ว
พบกับหัวหน้าฝ่ายเสนอนะครับคุณตัวครับ
กระบวนการยุติธรรมและเด็กเยาวชนไทยนั้นยังเป็นเรื่องที่ห่างไกลกันมากเพราะเด็กและเยาวชนยังไม่มีวิจารณญาณเพียงพอที่จะก้าวเข้ามามีส่วนร่วม ในกระบวนการยุติธรรมได้เพราะกฎหมายนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดซับซ้อน ยากต่อการที่จะเข้าใจ
ฝ่ายของผมฝ่ายค้านเนี่ย ขอยืนยันว่าเด็กควรมีส่วนร่วมในกระบวนการยุติธรรมที่ฝ่ายเสนอกล่าวมาว่าเด็กยังมีวิจารณญาณไม่พอนั่นเนี่ย ผมคิดว่าไม่เห็นด้วย เพราะว่า วิจารณญาณเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุหรือความเป็นเด็กแต่ว่าเกิดขึ้นเนี่ยมาจาก สติปัญญาการฝึกฝนต่างๆ
เด็กในสมัยนี้มีความสามารถ อาจจะเก่งกว่าในเด็กยุคก่อนๆครับแต่ว่ามันก็แค่เป็นการเรียนรู้ในเรื่องของตำราเรียนหรือว่าเป็นหลักวิชาการครับซึ่งในบางครั้งความเป็นจริงชีวิตจริงนั้นเด็กอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมหรือว่าความจัดเจนในการใช้ชีวิตในสังคมนะครับไม่เท่ากับผู้ใหญ่
สวัสดีครับครับพวกเรากลุ่มสีชมพูกลุ่มต้นงิ้ววันนี้พวกเราจะนำมาเสนอสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องบทบาทของเยาวชนกับการมีส่วนร่วมของกระบวนการยุติธรรมซึ่งเราจะนำทฤษฎีหมวกหกใบมาปรับประยุกต์ใช้กับเยาวชนในด้านต่างๆต้นงิ้วเฮ้ ซึ่งในวันนี้เราได้นำเยาวชน ในมุมมองต่างๆ มาแสดงความคิดเกี่ยวกับเรื่องเยาวชนกับการมีส่วนร่วมในกระบวนการยุติธรรมครับ
การมีส่วนร่วมของเยาวชน ในกระบวนการยุติธรรม ในแง่ของหมวกสีขาวนะคะ จึงทำได้โดยใช้สิทธิในกระบวนการพิจารณาทางตุลาการและทางปกครองใดๆซึ่งมีผลกระทบต่อตัวเราเอง ไม่ว่าโดยตรงหรือผ่านผู้แทน
เด็กเนี่ยเวลาเขาจะให้ร่างกฎหมายหรือจะให้ทำอะไรเด็กควรเข้าไปมีส่วนร่วมอย่างยิ่ง เพราะเด็กจะเป็นไปเป็นหน้าที่ในการพัฒนาประเทศชาติสืบไปจากผู้ใหญ่นะครับ
เด็กหรือเยาวชน มีส่วนสำคัญอย่างมากในการขับเคลื่อนกระบวนการยุติธรรมนี้
สำหรับบทบาทการมีส่วนร่วมของเยาวชนนะครับ ในกระบวนการยุติธรรม ในทฤษฎีการคิดแบบหมวกสีเขียวนะครับ ก็จะมีมากมายหลากหลายตัวอย่างนะครับ เช่นนะครับ มีการจัดค่าย มีการสอบแข่งขันสอบปัญหาต่างๆนะครับ หรือการประชาสัมพันธ์ความรู้ดีๆนะครับ พวกเราก็อาจจะเข้าร่วมนะครับ หาประสบการณ์ใหม่ ๆ ได้นะครับ
ทั้ง 4 กลุ่มเลยเก่งจริงๆ เพราะว่าด้วยคอนเซปต์เดียวกันแต่นำเสนอในรูปแบบที่แตกต่างกัน เยาวชนกับการมีส่วนร่วมในกระบวนการยุติธรรมของไทยเนี่ยเขานำเสนอได้รูปแบบที่แตกต่างกันหมดเลย แล้วมันหลากสีสันมากๆนะครับแต่ได้ทั้งบรรยากาศที่สนุกและได้ทั้งเนื้อหาสาระ ทีมไหนที่นำเสนอในแง่ของวิชาการก็ได้วิชาการจริง ๆ ทีมไหนที่นำเสนอในแง่ของความสนุกก็ได้ทั้งความสนุก แล้วก็ได้สาระได้คอนเซ็ปต์ตรงตามที่ตั้งเอาไว้ด้วยครับ นี่ถือว่าเป็นความเก่งของเด็กจริงๆ
เวลา 5 วัน 4 คืน อาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ต้นกล้าน้อยได้มาเก็บเกี่ยวความรู้ด้านกฎหมายร่วมกัน เพื่อก้าวไปสู่เส้นทางตุลาการที่แต่ละคนใฝ่ฝัน แต่ช่วงเวลาสั้นๆ และมิตรภาพที่แสนประทับใจนี้จะตราตรึงอยู่ในใจของต้นกล้าทุกต้นตลอดไปแน่นอน โดยทางค่ายเยาวชนต้นกล้าตุลาการได้มอบประกาศนียบัตรให้แก่ต้นกล้าทุกต้นที่ผ่านการอบรมอันแสนเข้มข้นในครั้งนี้ด้วย
โครงการนี้ก็ให้ประโยชน์กับเรามากมาย ให้ทั้งความรู้ ให้ทั้งมิตรภาพ แล้วก็ให้ทั้งประสบการณ์ในสิ่งที่เราหาดูไม่ได้ครับ อย่างเช่นการไป ทัศนศึกษาไปดูงานใน ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ เมื่อเราได้มา เราสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้
ทำให้แบบหนูได้แบบแนวคิดใหม่ๆความคิดใหม่ๆซึ่งแนวคิดที่สำคัญที่สุดสำหรับหนูที่ได้จากค่ายนี้นะคะคือว่าการที่เราเป็นผู้พิพากษาหรือว่าการที่เราจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการทำเพื่อประเทศชาติค่ะ
ความรู้ที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้นะครับ ก็คือหนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่ประชาชนควรรู้นะครับ อันเป็นรากฐานในการสอบ แล้วก็ใช้ในการดำรงชีวิตต่อไป 2ก็คือ การเรียนนะครับว่าเราจะเรียนกฎหมายอย่างไรทำอย่างไรถึงจะได้ไปเป็น ตุลาการเป็นผู้พิพากษานะครับ ซึ่งมีขั้นตอนเนี่ยมากมายเหลือเกิน รวมทั้งวิธีการอ่านหนังสือ ซึ่งพี่ๆสตาฟได้ทำการถ่ายทอดเอาไว้ให้กับเราในตลอด 5 วันแล้ว
เป็นค่ายที่ปูพื้นฐานสำหรับการไปสู่เป็นผู้พิพากษาทำให้ได้รับความรู้แล้วก็ได้เยี่ยมชมสถานที่จริงต่างๆสำหรับคนที่จะทำอาชีพนี้แล้วก็ได้รับวิธีการอ่านหนังสือการเรียนเพื่อที่จะได้ไปถึงอาชีพที่เราหวังแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆพี่ๆมากมายได้ เหมือนได้เจอครอบครัวใหม่ๆแล้วก็คนที่มีความฝันเดียวกันค่ะ
กิจกรรมสุดท้ายที่ต้นกล้าทุกต้นทำร่วมกันก่อนเดินทางกลับก็คือ การปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติที่ศาลจังหวัดกบินทร์บุรี ต้นกล้าตุลาการเติบโตจากเมล็ดพันธุ์ที่ต่างถิ่น มีดินแห่งความยุติธรรมรองรับการหยั่งรากลึก เติบโตด้วยแสงแดดแห่งความเสมอภาค รดน้ำพรวนดินด้วยคุณธรรม จริยธรรม ใส่ปุ๋ยที่อุดมไปด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ช้าไม่นาน ต้นกล้าเหล่านี้ก็จะออกดอกออกผลที่เปี่ยมล้นด้วยจิตใจสำนึกดี มีกิ่งก้านสาขาแตกแขนง เป็นประโยชน์สุขต่อสังคม สืบไป
ไม่มี